ลงมาเห็นลูกธนูติดอยู่มีถุงเงิน ถุงทองติดตามมาด้วยจึงช่วยกันตัดไม้ไผ่เพื่อหวังเงินทอง ที่ติดมาอยู่กับธนูโดยไม่รู้กลอุบายของข้าศึกทำให้เกิดการทะเลาะกันเพื่อเงินเท่านั้นทำให้แตกความสามัคคี สายลับที่เข้ามาสอดแนม ได้เข้าไปส่งข่าวให้เจ้าเมืองทางใต้ได้รับทราบก็หัวเราะชอบใจที่ข้าศึกได้หลงกลอุบายที่ได้วางไว้สำเร็จ จึงได้สั่งให้ตระเตรียมทหาร จากนั้นไม่นานพญาเมืองใต้จึงได้ยกทัพออกจากเมืองใต้มุ่งสู่เมืองลี้ทันที เพื่อโจมตีเมืองลี้ให้ได้จึงเร่งเดินทางเมื่อเข้าเขตเมืองลี้แล้วจึงได้หยุดพักทัพ เมื่อได้พักเหนื่อย จากการเดินทางเจ้าเมืองศรีสัชนาลัย ได้สั่งให้ทหารออกเดินทางบุกเข้าโจมตีเมืองลี้ทันทีทหารเมืองลี้ได้ออกมาต่อสู้อย่างสุดความสามารถ ทหารเมืองลี้ต้านทานกำลังทหารของศรีสัชนาลัยไม่ไหวจึงถอยเข้าประตูเมืองไป จากนั้นเจ้าเมืองศรีสัชนาลัยจึงสั่งให้พลธนูยิงธนูไฟเข้าใส่หมู่บ้าน เป็นการใหญ่เป็นการข่มขวัญชาวบ้านเมืองลี้ถูกโจมตีด้วยธนูไฟ ส่วนทหารได้ออกสู้รบต้านศัตรูอย่างเข้มแข็งทั้งชายและหญิง และในที่สุดก็ต้านกำลังอันแข็งแกร่งของข้าศึกไม่ไหวจึงหอบลูกจูงหลานวัวควายหนีกันโอลหม่าน บ้านช่องถูกไฟไหม้หมด ดังนั้น เจ้านิ้วมืองาม จงออกรบ เข้าต่อสู้กับข้าศึกอย่างเข้มแข็งฆ่าฟันข้าศึกล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงถูกพลธนูยิงเมื่อพระเจ้านิ้วมืองามสิ้นพระชนม์ข้าศึกไล่ฆ่าฟันชาวบ้านทั้งชายหญิงลูกเล็กเด็กแดงอย่างทารุณและโหดเหี้ยม อย่างที่สุด หลังชัยชนะ เจ้าเมืองศรีสัชนาลัยได้เลี้ยงอาหารโดยเหล้า อาหารกินเหล้าเข้าไปก็เกิดกำหนัดเห็นพวกสาวๆที่จับเป็นเชลยได้ ช่วยกันฉุดไปข่มขืน ใครขัดขืนก็ถูกฆ่าทิ้ง พวกที่เผาก็เผาบ้านเรือนจนวอดวาย พวกที่ขนสมบัติก็ขนหนีไปจนหมด เจ้าเมืองศรีสัชนาลัยสั่งให้ทหารเผาวัดและเจดีย์ หลังจากสั่งให้ฆ่า เจ้าวาดตัดหัวเสียบประจานอย่างโหดเหี้ยม และได้สั่งการให้ทหาร ก่อปืนล่อทองคำจากวัด หลังจากเสร็จสิ้นสงคราม จึงได้เคลื่อนทัพกลับเมืองศรีสัชนาลัย พร้อมกับต้อนเอาเชลยจากเมืองลี้ที่ยอมจำนนกลับไปด้วยเป็นจำนวนมาก เดินลัดเลาะตามไหล่เขา เชื่อว่าขณะที่เดินตามขบวน โดยมีทหารคุ้มกันอย่างแน่นหนา และมีโอกาสอยู่หลายครั้งและ แล้วก็มีวันนี้จึงสบโอกาส จึงได้พากันหลบหนีออกมาได้ประมาณ 9-10 คนเป็นอย่างมาก ชาวบ้านเมื่อเสร็จสิ้นสงครามกลับไปดูบริเวณที่สู้รบ เมื่อเสร็จสิ้นสงครามไปแล้ว จึงเหลือเห็นแต่ซากศพที่นอนตายทั้งคนและช้าง บริเวณเวียงวังศพเน่าเฟะมีทั้งแร้งและการุมจิกกินซากศพทั้งช้างทั้งคน หลังจากนั้นไพร่พลที่เหลือก็กลับมาดูว่าจะสามารถบูรณะปรับปรุงได้หรือไม่ ต่างฝ่ายต่างลงความเห็นว่า ไม่สามารถที่จะก่อสร้างได้อีกแล้ว เพราะว่ามีแต่กองกระดูกทั้งคนและสัตว์ ชาวบ้านจึงได้อพยพขึ้นไปทางทิศตะวันออกอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำลี้ และได้สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาใหม่ และสร้างวัดวาอารามขึ้นใหม่ปัจจุบันนี้ เรียกว่า บ้านวัดหลวง หลังจากนั้น ที่บริเวณนี้จึงรกร้างเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์นานาชนิด ที่ทำให้พวกนายพรานเข้ามาล่าสัตว์ ในบริเวณนี้จึงมักจะโดนผีหลอกและวิ่งหนีกัน เนื่องจากเวลาผ่านไปนานกว่า 800 กว่าปี จึงเป็นรกรากให้มีคนเข้ามาขุดหาของเก่า จึงถูกผีหลอกหลอน และบางคน เอาหมอผีมาปราบก็ยังถูกผีบีบคอ เราได้ว่า ในช่วงของเมืองลี้ เจ้าเมืองมีทั้งหมด 6 พระองค์ด้วยกัน คือ เจ้าปู่เหลือง 2 เจ้าแม่จามรี 3 เจ้าข้อมือเหล็ก 4 เจ้าหลวงตะเมาะ 5 เจ้านิ้วมืองาม 6 เจ้าจองสูง เมื่อครั้นถึงสมัย ครูบาศรีวิชัยได้พาลูกศิษย์พร้อมทั้งพระเณรบูรณะบริเวณวิหารเก็บอิฐที่พังตกลงเกลื่อนกลาด ขึ้นเรียงเป็นฐานพระเจดีย์แต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จ ต่อมาในสมัยครูบาขาวปี ได้มาจำพรรษาที่วัดพระธาตุดวงเดียว1 พรรษา ได้บูรณะวัดโดยสร้างศาลาหนึ่งหลังบริเวณกำแพง มีปรากฏให้เห็นจนถึงปัจจุบัน จวบจนกระทั่งปี 2532 ครูบาชัยวงศาพัฒนาหรือหลวงปู่วง พร้อมคณะลูกศิษย์บูรณะพระธาตุเจดีย์ดวงเดียว แล้วเสร็จในปี 2538 ต่อมาพระอธิการปิยวัฒน์ ทิตสีโล บุญยืนเจ้าอาวาสวัดดวงเดียวได้ทำการบูรณะ พระธาตุหุ้มทองจังโก้และมีญาติโยมทั่วสารทิศมารับเป็นเจ้าภาพร่วม และบริเวณที่เห็นนี้ก็คือบริเวณภายในวัด ดวงเดียวปัจจุบัน ซึ่งบูรณะโดยพระอธิการปิยวัฒน์ ทิตสีโลบุญยืน มีพระลูกวัดหนึ่งรูปเณรหนึ่งรูปและมีแม่ชี5 รูป ภาพที่เห็นนี้คือพระนางจามรี ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดามีชื่อใหม่ว่า เทพธิดาจามรีมหาเทวี ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพจำลองแผนที่ตามโฉนดวัด พระธาตุดวงเดียววงเล็บกลางเวียง และเคยเป็นเมืองลี้โบราณ ห่างจากถนนอำเภอลี้เถิน 2 กิโลเมตร รูปพระธาตุแต่อดีตสมัยเจ้าแม่จามรีได้สร้างไว้และต่อมาได้มีครูบาศรีวิชัย ครูบาขาวปี ครูบาวงบูรณะต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน